ครับเนื่องในวันตำรวจ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ได้มีสารจากพลตำรวจเอกกิติรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ครับ เนื่องในวันตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องข้าราชการตำรวจทุกท่าน วันตำรวจได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง นับเป็นโอกาสอันดีที่ข้าราชการตำรวจทุกนาย จะได้มาทบทวนบทบาทหน้าที่ของตนเอง ในฐานะ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ความคาดหวังของประชาชน ที่มีต่อตำรวจนั้นสูงมาก หากจะมีใครคนใดคนหนึ่ง ที่จะต้องเข้าช่วยเหลือประชาชน ที่เดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด คนคนนั้นก็คือตำรวจ ทุกท่านย่อมตระหนักดีว่าการเป็นตำรวจ ไม่ใช่เพียงแค่การสวมใส่เครื่องแบบอันทรงเกียรตินาย ได้ร่วมกันทบทวนหน้าที่ของตัวเองสองประการ ประการที่หนึ่ง ความสำนึกในบทบาทหน้าที่ของตนเอง สำนึกในหน้าที่ของการเป็นตำรวจ ที่พร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชน ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม ความทุกข์ร้อนของประชาชนเป็นสิ่งที่รอไม่ได้ ตำรวจจึงต้องเข้าช่วยเหลือ แก้ปัญหาเพื่อคลายความทุกข์ร้อนของประชาชนเหล่านั้น ประการที่สอง ผู้บังคับบัญชา มีหน้าที่ที่จะต้องช่วยเหลือ สนับสนุน ดูแล ปกป้อง ผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนอย่างเต็มกำลัง รวมถึงครอบครัวของของพวกเขาเหล่านั้นด้วย เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงานให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา หากพวกเขามีขวัญและกำลังใจ ความเป็นอยู่ที่ดีแล้ว ย่อมมีความพร้อมที่จะทำหน้าที่ของตน ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ หากพวกเราทุกคนตระหนักในบทบาทหน้าที่ของตน และสำนึกในความเป็นตำรวจแล้ว ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนในฐานะตำรวจ จะเป็นส่วนสำคัญ ในการสร้างความมั่นคงปลอดภัย ให้กับสังคมไทย และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติเราต่อไป ในโอกาสนี้ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก ตลอดจนเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมรา